เลยนะคะ ก็ตามหัวข้อเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอของ agreement performance นะคะ กลับกันก็จะเป็น performance agreement นะคะ ตามหัวข้อเลยไล่มา หนึ่ง สอง สาม สี่ เลยนะคะอ่ะหัวข้อแรกก็จะเป็นเรื่องของความภาคภูมิใจในการจัดกระบวนการเรียนการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งจากที่ฟังของคนอื่นๆมา กระบวนการขั้นตอนก็เหมือนกันอยู่นั่นแหละนะคะ เพียงแต่ว่าจะต่างกันตรงที่ว่าวิธีการที่เรานำไปใช้กับเด็กคืออะไร ถ้าจะสังเกตได้ของครูช่อก็จะเป็นแบบผสมผสานแต่ไม่มีอยู่อย่างหนึ่งคือ on hand นะคะ เหตุผลที่ไม่ให้ on hand เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าเทอมที่หนึ่งเคยให้ on hand ไป แต่สิ่งที่กลับมาคือครูอ่านตัวหนังสือเด็กไม่ได้ เขียนอะไรมาไม่รู้ เขียนตัว B กับตัว D กลับกัน เขียนตัว F กับตัว T คล้ายคลึงกันซะจนแบบ แล้วเราจะอ่านว่ายังไงดี อันนั้นคือปัญหานะคะ อันนั้นคือปัญหา ก็เลยเอามาแก้ในของเทอมที่สอง ของเทอมที่สองจะไม่จัดเป็น on hand ให้ แต่จะจัดเป็นออนไลน์กับ on demand ถามว่าออนไลน์กับ on demand แล้วเด็กไม่ได้เขียนเหรอ เขียนค่ะ ต้องเขียน แต่เป็นเขียนการส่งงานใน padlet dot com ยอมจ่ายตังค่ะ ยอมจ่ายตังซื้อรายเดือนให้เพิ่มขึ้น เพราะว่าถ้าเราใช้ฟรีเราจะได้แค่ห้า ห้า Padlet นะคะ แต่เรายอมจ่ายเดือนละร้อยกว่าบาท ก็จะได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะเป็นที่เก็บงานได้แบบถาวรนะคะ เป็นการเก็บงานได้ถาวร เสร็จแล้วถามว่ามันดียังไง ดีตรงที่ว่าเวลาเด็กเขาเข้าเรียนออนไลน์พร้อมกัน แต่ก็จะมีบางส่วนที่ไม่ได้เข้า แต่ถามว่าทำไมเขามีงานส่ง เพราะเวลาเขาเข้าไปส่งงานในลิงก์ เขาจะเห็นตัวอย่างของเพื่อนที่ส่งมา หมายความว่าเขามีตัวอย่างใช่ไหม ถูกต้อง แค่มีตัวอย่างให้ลอกแล้วทำมา คุณก็ได้คะแนนแล้ว ดังนั้นในมสองจะไม่มีศูนย์รอของวิชาครูช่อเลยนะคะ ถามว่า อ้าว เวลามาเจอ onsite จริงๆ เด็กคนนี้ อย่างเช่น ขอยืมชื่อนะคะ พานุเดช แก้วฮิรันกิจ นะคะ ลูกชายคุณนพเนาะ ลูกชายคุณนพ เด็กคนนี้ไม่ได้ภาษาอังกฤษเลย ถามว่าให้เขียน เขียนได้ไหม ไม่ได้ อ่าน อ่านได้ไหม ไม่ได้ แต่ทำไมไม่ตก เพราะว่าทำไปพร้อมกับเพื่อน ลอกเพื่อน นะ ขอแค่คุณมีใจที่จะลอก ขนาดเราให้ลอกแล้วคุณไม่มีใจที่จะลอกนี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ ก็คือโอเค คุณมีใจที่จะลอกเพื่อน โอเค คุณมีงานมา เราก็เจ้ากัน อย่างน้อยเขาก็ได้แค่หนึ่ง คือสินน้ำใจให้กันก็ได้แค่หนึ่งก็พอนะคะ อ่ะ ส่วนต่อมาคือการจัดการเรียนออนไลน์นะคะ ชอบจะเป็นประเภทชอบตั้งกล้องถ่าย ถ่ายเขาเรียกว่าถ่ายด้านหลังของตัวเองนะคะ แล้วแอบมาดูทีหลังแล้วขำตัวเองอ่ะทำไมฉันเบ้อเร่อเท่อขนาดนี้นะคะ แบบน่ากลัวมากก็เลยเปลี่ยนมุมบ้างนะ พอมาเปลี่ยนมุมถ่ายข้างหน้า แล้วขำตัวเองค่ะ ถ้าคุณครูได้อัดวิดีโอตัวเอง คุณครูก็จะรู้ว่าตัวเองอ่ะขำขนาดไหนเวลาสอนไป เพราะบางทีเวลาเราสอนไปเราอัดวิดีโอไป เราลืมไปว่าเราอัด เราพูดไป หัวเราะไปบางทีเจอเด็กสวนกลับมาอย่างเช่น จะให้เด็กร้องเพลงเหมือนตอนนั้นเอาคลิปครูบุเก้ไปที่ถามว่าอะไรนะ เออมัสซีนาบอนของครูมัสซีนาบอนนั่นแหละค่ะ เออทำอาชีพอะไร ก็เอาคลิปตรงนั้น พอดีเราสอนเรื่อง อ่า occupation พอดีเลย ก็เอาคลิปของครูบุเก้ไปเล่นด้วย เด็กบอกว่าถ้าคุณครูจะให้ผมแต่งเพลง คุณครูต้องร้องและเต้นให้ดู ยกเลิกเลยค่ะงานนั้น ก็คือครูชอบไม่ถนัดร้องและเต้นนะคะ ก็เลยบอกว่างั้นเรายกเลิกก็ได้ลูก แค่เขียนแล้วส่งมา ก็เลยได้งานเป็นชิ้นนั้นไปนะ แทนที่จะได้มัสซีนาบอนเกิดหลายคนก็ดับวูบเลยค่ะ ดับวูบเลยนะคะ ส่วนเวลา onsite นะคะ onsite ก็คือได้รับความกรุณาจากเพื่อนครูและท่านผู้อำนวยการเนาะด้วยที่ว่าสุขภาพย่ำแย่นะคะ เขาก็เลยให้อยู่กับที่เธอเธออย่าเดินไปไหนนะคะ แต่อาทิตย์แรกไม่ได้รู้หรอกว่าเขาหวังดีแล้ว เดินเองค่ะ เป็นไงล่ะ อาทิตย์นั้นแทบแย่เหมือนกันนะคะ ก็พอดีได้มาอยู่ห้องของน้องปูเก้นะคะ ห้องอัจฉริยะทางด้านภาษาไทย ก็จะมีอุปกรณ์ครบ เมื่อมีอุปกรณ์ครบ เด็กๆชอบค่ะ เด็กๆจะชอบมาก เข้ามาปุ๊บ อย่างแรกเลย ดึงความสนใจเด็กด้วยการพาเล่นเกม แต่เกมที่เล่นนั้นเป็นเกมที่ทบทวนความรู้จากรอบที่แล้วนะคะ เป็นเกมที่ทบทวนความรู้จากที่แล้ว ดังนั้นพอเล่นเกมปุ๊บ ครูก็มักจะบวกคะแนนให้ โดยจะบอกว่า top five นะคะ top five จะได้สามแต้มนะ แล้ว top สิบล่ะ top สิบก็เหลือสองแต้ม แล้วที่เหลือละครูก็ให้หนึ่งแล้วกัน โอเค ความสนใจมาละนะคะ อันนี้คือในสภาพในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ต่อมาในความภาคภูมิใจนะคะ ความภูมิใจของคุณครูต่อเด็กนักเรียนจะมีไม่เหมือนกันนะคะ จะมีไม่เหมือนกัน ของครูช่อรู้เลยว่าเด็กเขามีทัศนคติเชิงลบต่อภาษาอังกฤษนะคะ เขาบอกเลยว่าตั้งแต่ตอนเป็นเด็กประถม เขาเรียนภาษาอังกฤษคือเขาไม่ชอบ ยังไงก็ไม่ชอบ เหมือนจะถามย้อนกลับไปครูเอกอื่น ก็บอกครูคณิตศาสตร์ชอบไหมภาษาอังกฤษ
สุดยอดแห่งความเกลียด
อ่า เห็นไหมครูออฟยังบอกเลย เกลียดวิชาใช่ไหม ไม่เกลียดฉันใช่ไหม อ่า เกลียดวิชานะคะ ก็คือแต่ละคนเขาจะไม่ชอบ แต่ถามว่าเอกอังกฤษทั้งหลายทำไมถึงชอบเรียนภาษาอังกฤษ มารู้ตัวเอาตอนที่อยู่ป.ตรีแล้วค่ะ ว่าโอเคมันมันใช่ มันใช่สำหรับเรานะคะ ถามว่าพอเด็กเขาได้มาเงี้ย ถามว่าทำไมถึงมีงาน อ่า คุณครูก็สังเกตดูนะคะ งานที่ครูช่อโชว์ขึ้นมา อันนี้คือเก็บมาจาก padlet dot com ทั้งนั้นเลย มันสามารถใส่คลิปวิดีโอลงไปได้ ใส่รูปภาพลงไปได้ เขียนข้อความถ้อยคำลงไปได้นะคะ จะเห็นได้เลยว่าจะมีทั้งของมสี่และของมสองนะคะ ของมสี่ ของมสี่จะเน้นเป็นผลงานที่เด็กเขาได้ สร้างสรรค์นะคะจะเป็นชิ้นงานที่เด็กเขาได้ create ค่อนข้างจะเยอะ แต่ถ้าของมสองนี่คือเราจะตีกรอบให้เขานะคะ เพราะความที่ว่าเขาเป็นน้องเล็กเราจะต้องตีกรอบให้เขานะว่าอ่าทำอย่างนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ถามว่าเขาทำออกมาได้ดีไหมทำออกมาได้ดีและเขาชอบด้วยนะคะ เพราะอะไรเอ่ยบางคนยังไม่ส่งแต่เข้าไปดูก่อน ยังคิดไม่ออกอ่ะไปดูของเพื่อนเฮ้ยเพื่อนมันทำอย่างนี้ เราก็มีไอเดียตามก็ทำตามนะคะ แต่ผลงานของมสี่มันจะมีทั้งงานเดี่ยวและงานคู่นะคะ จะขอเมาส์มอยนิดหนึ่งนะคะ ในงานคู่ของมสี่นะคะ ลูกชายครูต่อยนะคะ เขาได้คู่เพื่อนที่ณรงค์ศักดิ์เนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหา เพราะว่าณรงค์ศักดิ์จะต้องไปเฝ้าน้องที่เป็นออทิสติกที่อยู่โรงพยาบาล แล้วดังนั้นเวลาที่ไปโรงพยาบาลอ่ะเขาก็จะไม่มีเขาไม่มีเวลาในการมาทำแอปพลิเคชัน หรือว่ามาออนไลน์กับเราได้บ่อย เขาก็จะอาศัยการผ่านเพื่อนนะคะ ก็คือผ่านใครเอ่ย ผ่านลูกชายครูต่อยนะคะ ผ่านลูกชายครูต่อย ซึ่งเจ้าออมด้วยความที่เป็นออมอะเนาะ พอเพื่อนส่งคลิปส่งอะไรให้เขาตัดต่อไม่ทัน ถึงเวลากำหนดส่งละงานคู่แต่ไม่มีออมทำยังไง ออมเล่นมันเองเลยค่ะสองบทบาท บทบาทที่หนึ่งออมไม่ใส่หมวก บทบาทที่สองออมใส่หมวก เล่นเป็นสองคนในคนคนเดียวครูช่อก็มอง เอ๊ะทำไมงานเด็กคนนี้มันแปลกๆทำไมไอ้นี่มันหน้าเดิมเลยเนี่ย ก็ทีแรกว่าเอ๊ะ มองผิดหรือเปล่า ก็เลยให้เพื่อนช่วยเข้าไปดู ดูช่วยหน่อยซิว่าคนคนเดียวกันหรือเปล่า เพื่อนเขาก็ขำ คนคนเดียวกันค่ะครู เพราะว่าณรงค์ศักดิ์เขาไม่มีเวลา แต่ออมเขาก็ทักมาคุยนะว่าครูขอแก้ตัวได้ไหมณรงค์ศักดิ์เขาเพิ่งส่งมาตัดต่อใหม่ได้ไหม ได้ คือถ้าเด็กเขาขอโอกาสเราต้องให้โอกาส ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ครูช่อจะให้กับเด็กเสมอคือโอกาสนะคะ ไม่ว่าเด็กคนนั้นจะเก่งหรือไม่เก่งก็จะให้โอกาสอยู่เสมอนะคะ ปัญหาที่เกิดนะคะ ปัญหาที่เกิดทุกๆคนจะคล้ายๆกันนะคะ โดยเฉพาะเราก็จะแบ่งเป็นทั้งออนไลน์และก็ onsite ออนไลน์แน่นอน มันก็จะมีอยู่สองกรณีคือเด็กที่ไปทำงานจริงกับเด็กที่ที่ต่างว่าไปทำงาน กับไม่มีอุปกรณ์ อันนี้คือปัญหาในการออนไลน์ พอ onsite ปุ๊บเด็กเข้าเรียนได้นะมีนะบางประเภทเข้ามาเข้ามาแต่นั่งเหม่อลอยนะคะ เหมือนครูวีรพงศ์บอกชอบนั่งเหม่อลอยนะคะ แต่ในการเหม่อลอยของภาษาอังกฤษคือ หูซ้าย หูขวา หูขวา หูซ้าย คือไม่เข้าใจ ไม่รู้เรื่อง แต่ถามว่านั่งนิ่งๆไหมโอเค นั่งนิ่งๆ ได้ในเมื่อความนิ่งคุณมี เราให้ความเขาเรียกว่าให้ความเอ็นดูละ เพราะเธอไม่วุ่นวายนะคะ แต่เวลาเราให้เรียนหรือว่าให้ทำกิจกรรมในห้อง จะไม่เขาเรียกว่าจะไม่พยายามมอบงานเดี่ยวให้เขา เพราะเรารู้ว่าเขาด้อยตรงนี้ เราก็จะหาคนที่เขาเรียกว่าเราจะหาคนที่ มีประสิทธิภาพมากกว่าเข้าไปเป็น coaching ช่วยนะคะก็คือให้เป็น friend นะ friend to friend นะคะก็เป็นเพื่อนช่วยกันไปนะเด็กเขาก็จะได้ รู้สึกว่า มีกำลังใจที่จะเรียนต่อมีกำลังใจที่จะทำนั่นนี่ให้เรานะคะเสร็จแล้ววิธีการแก้ปัญหาคือหนึ่งคุยกันก่อนของช่อจะเน้นเรื่องการสื่อสารคือคุยให้เข้าใจว่าครูยืดหยุ่นให้ขนาดนี้แล้วหนูโอเคไหมนะคะแต่ในการยืดหยุ่นเราก็มีเกณฑ์เกณฑ์ที่โรงเรียนได้กำหนดไว้นะคะเราก็มีเกณฑ์ไว้ให้แต่สิ่งหนึ่งที่เด็กเขายอมรับได้ก็คือครูมีตัวอย่างของเพื่อนให้ผมลอก ผมทำได้เสมอโอเคอันนั้นเราให้ไปเลยนะคะ อ่าสำหรับเด็กในห้องที่ปรึกษาถามว่าอยู่กับเขามาสามปีมีปัญหาไหมทุกคนก็น่าจะรู้อยู่เด็กชอบพูดว่าครูช่อดุ ดุจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่เด็กบอกอยู่คำหนึ่งว่าเห็นหน้าครั้งแรกกลัวมากเพราะจะเป็นคนหน้านิ่งๆถ้าไม่รู้จักจริงๆก็จะนิ่งค่ะคือในความนิ่งก็คือสายตาไม่ดีอยู่ไกลๆแล้วยิ้มให้ก็ไม่รู้ว่ายิ้มหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องมาใกล้ๆโอเคใช่นะคะเราอยู่ด้วยกันมาคือชอบวางกรอบเขาไว้ตั้งแต่มหนึ่งเด็กที่ห้องก็เลยจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่จะมีปัญหาแค่คนสองคนคือ จะต้องพูดมากกว่าสามครั้งอย่างเช่นปิยพัฒน์ จักรินอะไรเงี้ยอันนี้คือไม่ได้ดื้อนะคะคือเฉยนะคะจะเฉยชานิดนึงส่งงานช้านิดนึงแต่ถามว่าทำไหมทำแต่เป็นการทำช้าดังนั้นในห้องนี้จะไม่มีปัญหามากเพราะว่าเราเน้นการสื่อสารพูดคุยกันอยู่ตลอดพูดจนแบบเด็กบอกครูอาทิตย์นี้ไม่มีได้ไหมครูมีดเดือนหนึ่งสามสี่หนอะ ให้ไปทำอย่างอื่นมั่งอะไรเงี้ยคือพอเรานัดมีดปุ๊บเขาก็จะอยู่รอเรานะคะไม่มีที่ว่าจะหายไปนะส่วนมากจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้มีดกันแล้วคุยกันอยู่ตลอดนะคะ อ่าอันนี้ความประทับใจนะคะความประทับใจก็จะมีอยู่สองด้านนะคะก็คือชอบจะมีการประเมินนะคะประเมินหลังการสอนตัวเองนะคะอย่างของมสองมสองก็บอกว่า ครูใจดีครู friendly ครูตลกถึงแม้ว่าอยู่ข้างนอกแล้วครูน่ากลัว นะทุกคนจะบอกว่าอยู่ข้างนอกแล้วน่ากลัวแต่เข้าห้องเรียนแล้วเป็นอีกคนเด็กบอกอย่างนี้เลยนะคะอ่า เด็กบอกเขาส่งภาพมาเยอะมากเขาบอกว่าปาทับใจนะคะเราก็งงมาตีความนะเป็นคนที่ตีความภาพแล้วคือ อ้องมากนะเด็กเอาปลามาแล้วบอกว่าปลาทับใจอ๋อประทับใจอีกคนส่งรูปภาพพระพุทธรูปที่ทำท่าอย่างเงี้ยบอกฉันจะบาปไหมเนี่ยเอาภาพพระมาเล่นนะคะคือเขาบอกเขาประทับใจที่ครูให้โอกาสนะให้โอกาสแล้วก็ใจเย็นกับการสอนการบอกการให้เด็กได้ลองผิดลองถูกลองทำนะคะอีกสามนาทีพูดถึงอยู่ค่ะแล้วก็สีแดงๆนะคะสีแดงๆนั่นคือความประทับใจที่เด็กเขียนให้ครูช่อกับครูกล้วยเพราะเราเป็นที่ปรึกษาด้วยกันนะคะเด็กเขาก็เขียนมาก็คือเด็กขอบคุณแล้วก็ดีใจที่ได้อยู่กับเรานะคะ ฮะทำไมไม่ไป อ่าเดี๋ยวร้อนนะคะ อ่า งาน ตะกี้มันไปไหน เดี๋ยวนะคะ มันไม่ มันจะย้อนยังไงอะ อ๋อ ย้อนข้างล่าง ขอโทษทีค่ะ เดี๋ยวย้อนก่อน ย้อนก่อน อ่ะ งานช่วยเหลือดูแลนะคะ งานช่วยเหลือดูแลนี่คือ พยายามสอน พยายามบอก บอกว่าเราเป็นได้ทั้งพ่อแม่พี่น้องและเพื่อน เรามีอะไรเราคุยกัน เน้นการคุยกันในวัยที่ใกล้กัน บอกเลยว่ามองให้ว่าเป็นเพื่อนกันนะ เราคุยกันได้ทุกอย่าง สอนทุกเรื่องทั้งพฤติกรรมทั้งสารพัดที่จะสอนนะคะ ก็คือคุยกันเป็นเพื่อน ดังนั้นเด็กก็จะเข้าใจว่าครูช่อมักจะคุยด้วยเหตุผล แล้วก็ให้กลับไปคิดมากกว่านะคะ ดูแลให้คำปรึกษาก็คือไปเยี่ยมบ้านนะคะ เด็กๆเขาก็จะมีของขวัญมาให้นะ ลงแถวลงด้วยตลอดนะคะ จะไม่ลงก็คือไม่อยู่เท่านั้นเอง นอกนั้นก็คือลงไปอยู่ท้ายแถวตลอดนะคะ เด็กมองไม่เห็นหรอกเพราะตัวเตี้ยกว่าเด็กนะคะ เด็กก็จะคอยชะเง้ออ่ะ หรือไม่ก็จะยืนอยู่ข้างหน้าแถว ก็คือคอยทำมืออย่างเงี้ย เขาก็จะรู้ไม่ตรงละ ต้องรีบขยับให้ตรงอะไรประมาณนี้ คือเราดูอย่างนี้มาตั้งแต่มหนึ่งจนมสามนะคะ ที่พิเศษสุดคือการดูแลบัวตองนะ แต่ถ้าคุยถึงเรื่องบัวตองนี่ต้องคุยยาวไม่มีเวลาแน่นอน แต่บอกได้เลยว่าสิ่งที่ทำให้กับบัวตองนั้นคือเป็นสิ่งที่ท้าทายสุดๆ และก็จะทำต่อไปจนกว่าบัวตองจะจบมหกนะคะ ภาระงานด้านการภาระงานหลักนะคะ ก็ส่วนมากก็จะอยู่เรื่องของงานอนามัย งานหนักส่วนมากตอนนี้มันจะเป็นในช่วงของโควิด ก็เลยดูว่างานของช่อจะเยอะจะหนัก คือมันเป็นเรื่องของโควิดเนาะ มันก็เลยเป็นภาระช่วงนี้ แต่ถ้าไม่ใช่โควิดก็ถามว่าก็บริการดูแลด้านอื่นๆนะ ครูเจ็บไข้ได้ป่วยมามาหาก็ได้นะคะ ก็จัดยาให้ปวดหัวปวดท้องก็พาราอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้วัดความดันก็วัดได้นะคะ วัดได้แต่บอกไม่ได้ว่าสูงหรือต่ำนะคะ อ่า โอเค ติดตามดูแลให้ความช่วยเหลือเด็กๆนะ การให้กำลังใจเพื่อนครูโดยการช่วยติวช่วยอะไรนะคะ เราจะไปแบบรวดเร็ว หน้าที่หัวหน้ากลุ่มสาระคือประคับประคองกลุ่มสาระที่มีกันอยู่ หกเจ็ด คนไปด้วยกันให้ดีนะ เพราะตอนนี้น้องๆก็ไปด้วยกันได้ดี เพราะบางทีพี่ก็พูดไม่รู้เรื่อง น้องก็บอกพี่เยอะละอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะ หน้าที่ในกลุ่มกิจการนักเรียนตอนนี้มีเลขาแล้วก็เบาใจไปเยอะ เพราะมีอะไรก็เฟิร์นบันทึกให้หน่อยนะคะ เพราะบางทีขี้ลืมนะคะ ยอมรับได้เลยว่าช่องนี้ขี้ลืมมาก อ่า อันนี้อันสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะไปเรื่องความประทับใจการเป็นทีม อันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะทำมากที่สุดนะคะ เกิดจากการสะท้อนจากเด็กมาว่าไม่ชอบภาษาอังกฤษ แสดงว่า growth mindset เขาไม่โอเค ดังนั้นทำยังไงถึงจะพัฒนา growth mindset ตอนนี้หลายคน fix mindset ให้เด็ก แต่ของช่ออยากจะ growth mindset หมายความว่าให้ความคิดเขาเติบโตไปด้านบวก ก็คืออย่าไปลดคุณค่าในตัวเอง อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ต้องบอกว่าต้องทำได้ และให้ลองทำ นี่คือการเป็นการให้โอกาสเขานะคะ จะหมดละนะคะ ตอนนี้ก็คือวัตถุประสงค์ก็ตามนี้คือ หลักๆคือพัฒนาด้านบวกนะ ให้มีจิตใจด้านบวกต่อวิชาก่อน แล้วเด็กก็จะทำได้ดีนะคะ อันนี้ก็เป็นกระบวนการทั้งหมดก็ใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ และพ่วงด้วยนวัตกรรมกลุ่มสาระ โดยที่ว่าเป็นเรื่องของช่อ teaching นะ เป็นโมเดลของเราเองเข้ามานะคะ อ่ะ อันนี้ไม่ต้องพูดมากมาย เป็นช่อ teaching เอาไว้ใช้แล้วได้ผลเมื่อไหร่ ก็จะมาคุยให้ฟังนะ สุดท้ายขอบคุณคณะครูทุกท่าน และเพื่อนครูทุกคน รวมทั้งท่านผู้บริหารนะคะ ในการทำงานเป็นทีม และก็ช่วยดูแลคนป่วยคนนี้ตลอดมานะคะ ขอบคุณค่ะ